สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันเช่นเคยนะคะ จะเป็นบ่ายสองครึ่งนะคะ วันนี้อย่างที่เห็น Mercedes-Benz นะคะ วันนี้เราจะเอามาให้คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้คูเป้ สุดยอดของรถเลยนะคะ ตัวนี้ตัวคูเป้สีสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ เน้นย้ำเลยนะคะ C สองห้าศูนย์ ตัวนี้นะคะ วันนี้มะเหมี่ยวดอกถูกมาอีกแล้วมาพร้อมโปรดีๆนะคะ มาให้คุณลูกค้ากันเลยโปรดีๆ โปรสวยๆ เอามาให้คุณลูกค้าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขับฟรีอีกสามเดือน มีที่นี่ที่เดียวที่มะเหมี่ยวดอกถูกกฤษฎากู๊ดค่ะ เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เครื่อง สองพัน ปี สองพันสิบแปด ตัว AMG นะ อ่ะฮะ คูเป้นะคะ ตัวนี้เครื่อง สองพัน ปี สองพันสิบแปด ตัว AMG นะคะ ออกออกศูนย์แท้เลยนะคะ ไม่ใช่รถนำเข้านะคะ พวกนี้ไม่ใช่รถ grey market นะคะ มีปัญหาอะไรขับเข้าศูนย์เบนซ์ได้เลย มีปัญหาอะไรขับเข้าศูนย์เบนซ์ได้เลย ออกเบนซ์แท้ๆเลยค่ะ ออกเบนซ์ไทยแลนด์มาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เกิดมีปัญหาฉุกเฉินหรือว่าอะไรเข้าซ่อมได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไม่รับนะคะ สำหรับคันนี้ราคานะคะอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คุณลูกค้ารู้ไหมคะ ออกห้างป้ายแดงต้องสามล้านหกเลยนะ ออกห้างป้ายแดงสามล้านหกตอนนี้เหลือแค่สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ เราให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่มะเหมี่ยวดอกถูกได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเยินโฉมเจ้าคูเป้ตัวนี้กันนะคะ ว่ามันโฉบเฉี่ยวเท่าไหร่แบบไหนยังไงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของเขานะคะ อันนี้นะคะ ตัวนี้จะลิ้นหน้าจะเป็น Kevlar นะคะ จะมี park sensor นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดนะคะ park sensor ด้านหน้านะคะ สี่ จุดนะคะ ดุดันจริงๆ คมโฉบเฉี่ยวมากๆสำหรับคูเป้คันนี้นะคะ Mercedes-Benz ออกมาได้แบบโฉบเฉี่ยวสุดๆเลยนะคะ ด้านหน้าของเขา
กล้องหน้าด้วยนะ
กันจัง อะไรนะ
เนี่ยมีกล้องหน้าตรงตรงหน้าบนหัวแหลมๆตรงสามเหลี่ยม
กันจังหน้าเขาตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวอ่า Piano Black นะ Piano Black เนาะ อ่า สีดำนะคะ อ่ะ มาไล่มาเรื่อยๆ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ อ่า โอ้โห เซ็นเซอร์หน้าไม่ต้องห่วงเลยนะว่าเวลาขับเนี่ย จะชนไหมหรือว่าอะไรไหมมีเซ็นเซอร์ park sensor ด้านหน้าให้คุณลูกค้าเรียบร้อยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ อ่ะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ นวัตกรรมของเขานะคะ ฝากระโปรงของเขาทำให้ได้โฉบเฉี่ยวมาก ฝากระโปรงด้านหน้าของเขาจะทำออกแบบดีไซน์มาได้แบบต่ำมากนะคะ เพื่อเป็นการรองรับการคำว่าคูเป้เบนซ์คูเป้ของเขานะคะ เพราะว่ามันโฉบเฉี่ยวเน้นโฉบเฉี่ยวอย่างเดียวเลยนะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวแม็กกันก่อนนะคะ แม็กนิสนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบเก้า นะคะ อ่าตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบสิบเก้านะคะลิ้นอ่าแม็กขอบสิบเก้าเห็นไหม แม็กสวยนะเข้ากับตัวรถมากเลยค่ะอ่ะมาไล่มาเรื่อยๆตัวนี้กระจกมองข้าง นะกระจกมองข้างตัวนี้นะคะก็จะมีเคปล่า อ่า ไล่มาเรื่อยๆนะคะ ชอบตรงไหนรู้ไหม กระจก กระจกตัวนี้คูเป้เขาจะดีไซน์ออกมาโดยแบบมาตรฐานของคูเป้เลยนะคะไร้กรอบนะคะตัวนี้กระจกแท้ๆเลยนะคะจะไม่มีกรอบมันทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากนะคะตัวนี้ ขอบกระจกของเขาก็จะเป็นตัวอ่าขอบยางสีดำไม่มี ไม่มีริ้วรอยเลยนะเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากออกห้างป้ายแดงมือเดียวนะคะมือจับประตูเปิดนี่ นี่นะคะมือจับประตูเปิดนะคะตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียมนะคะที่สำคัญนี่กุญแจเขา ที่สำคัญนะคะตัวนี้จะมีอ่า Keyless Go ในตัวเพื่อที่ Keyless Go เป็นยังไงคุณเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าคุณไม่ต้องหา กุญแจอยู่ในกระเป๋าคุณสามารถเปิดกดล็อกตัวนี้ได้เลยล็อกเรียบร้อย อ่ะเปิด เรียบร้อยนะคะสามารถที่จะเปิดปิดได้เลยนะคะอ่ะเนี่ยเห็นไหม นี่ขอบไร้กรอบกระจกอันไร้กรอบ นะคะอ่ะมาไล่มาเรื่อยๆนะคะตัวนี้นะคะมันทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากเห็นไหมคะเนี่ย ตัวเนี้ยตัวนูนของสีรถออกมามันทำให้ดูแนวสปอร์ตเหมาะกับคำว่าคูเป้ของเขาโดยแท้จริงนะคะตัว ด้านหลังของเขานะคะอันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งแถบเลยนะคะตัวนี้ไม่แยกเลยนะคะติดกันเลยนะคะดวงใหญ่ ปลั๊กเซ็นเซอร์ก็มีหนึ่ง สอง สามเหมือนกัน หน้าหลังเหมือนกันนะคะตัวนี้จะมีชุดแต่ง AMG ทั้งหมดนะคะ ท่อ AMG นะคะ Kevlar เซนเซอร์ทุกอย่างมีครบหมดนะคะตัวนี้อ่า เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่อยากจะมาแนะนำลูกค้านะคะเพราะว่าคันนี้ออกห้างป้ายแดงต้องสามล้านห้า สามล้านหกตอนนี้คันนี้มาอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์แล้วนะคะอยู่ที่แค่สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะอย่าลืมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้อะไรรู้ไหมคะคันนี้ได้สี สีสวยมากส่วนมากจะไปหาในตลาดแบบสีขาวอะไรเงี้ยพอใช้ระยะยาวมันจะสีเหลือง เดี๋ยวนี้ ยุคทุกอย่างเปลี่ยนลูกค้าเห็นสีนี้จะเป็นสีพิเศษมากสีสวยมากสีใหม่มากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดูนี่นะคะ ด้านหลังนะคะกว้างขวางนะคะตัวนี้จะเป็นฝากระโปรงหลังไฟฟ้านะคะอุปกรณ์ออปชั่นทุกอย่างอยู่ครบ อ่า อย่าลืมนะคะ Benz C สองห้าศูนย์ เครื่อง สองพัน ปี สองพันสิบแปด ไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้น ไปเช็คในตลาดได้เลย ในตลาดมีโพสต์ขายอยู่ สองล้านสองกว่า สองล้านสองแสนกว่า ไมล์เขาต้อง เก้าหมื่น ของเรานะคะ อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไมล์ หกหมื่น โลเท่านั้น ไปเช็คดูได้เลยค่ะนะคะ อยู่ที่ Kitsadagoodcar นะคะ สอง ราคานี้ไม่มีในตลาดแน่นอนนะคะ อ่ะ เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า อ๋อ เป็นไง อ่ะ ตัวนี้ด้านในของเขาตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะ นะคะ จะมีชุดอุปกรณ์
โอ้ยปิด
อ่ะ มือไปโดน <laughs> อันนี้คือการแสดงเฉยๆนะ
เบอร์เลย
เมื่อกี้ มือไปโดนนะคะ โดนตากล้องนิดนึง
โอ้ย
อ่ะ อ่ะ เปิดอีกทีนึง
เล่นมุกปะเนี่ยพี่
<laughs> โทษที เมื่อกี้จับอันนี้มือไปโดน อ่ะ มาเก็บเก็บก่อน
นี่จะเข้าดีไหมวะเนี่ย
เดี๋ยวโดนอีก
จะเข้าไปดูดีไหมวะเนี่ย
<laughs> อ่ะ มา เมื่อกี้นะคะ จะเป็นการโชว์เฉยๆนะคะ มือไปโดนนะคะตัวปิดในรีโมท
อืม ฟาดหัวเต็มๆเลย
ฝากระโปรงโดนหัวตากล้อง
เย้เท่
อ่ะ มาต่อกันที่ตัวรถ ด้านหลังนะคะ อุปกรณ์นะคะ ยางอะไหล่ตัวนี้จะไม่มี จะไม่มียางอะไหล่ แต่จะมีอุปกรณ์พวกยางทุกอย่างให้ทั้งหมดนะคะ อ่ะ มา ด้านหลังนะคะ เบาะของเขานะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ เบาะของเขาสามารถที่จะกดได้ตรงนี้นะ เบาะด้านหลังดึงปุ๊บ กด กดตรงนี้ได้แล้วมันก็จะพับไป หกสิบ สี่สิบ นะ อ่ะ เดี๋ยวดึงให้ อ่า เดี๋ยวกดให้ดูนะคะ นี่ นี่ สามารถ ไปเห็นไหมคะ สามารถที่จะปรับได้ บอกเลยว่าเบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะ เห็นไหมคะ กว้างขวาง ถ้าสมมุติไม่มีคนนั่งคุณใส่ ใส่ของเยอะพับเบาะได้ ดึงจากด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำออปชันนี้นะคะ ยัง ยัง ยังกดหัวอยู่ <laughs> โทษที อ่ะ ไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้า สปอยเลอร์แนบ เคปรานะคะ สวยงามนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะว่าออปชั่นข้างในเนี้ย อ่ะ มันเป็นยังไงบ้าง อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึงเนาะ ออปชั่นเขาเป็นยังไงบ้าง ไมล์น้อยมากจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทก่อน เก็บกุญแจ โอ้ย โดนไปเลยหนึ่งโป๊ก อ่ะ เหยียบเบรกนะคะ กดสตาร์ทได้เลย อืม เหยียบเบรกกดสตาร์ท stop ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ อ่าเดี๋ยวดูให้อ่ะปิดประตูก่อน ให้ฟังเครื่องเสียง นี่ เครื่องเสียงของเขานะคะ ด้านแผงประตูตรงนั้นดูได้เลย เครื่องเสียงของเขาจะเป็นอ่าระบบเครื่องเสียงนะคะ พิเศษนะคะ ระบบเครื่องเสียงพิเศษเลยนะของ Blue Master นะคะ ของ Blue Master เลยนะคะ เครื่องเสียงดีมากนะคะ ด้านหน้าอ่ะ มาเดี๋ยวขอปรับเบาะก่อน เบาะของเขาสามารถเมมได้นะคะ สมมุติมีใครขึ้นมานั่ง หรือว่าคุณแม่คุณพ่อหรือคุณลูกนะคะ ก็การ ความสูงแต่ละคนไม่เท่ากันสามารถที่จะ memory ได้เลยนะคะ นี่ memory ไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะอ่ะก็ปรับ หนึ่ง สอง สาม เขาก็เมมไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอหรี่เสียงก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวขอดูคอนโซลนิดนึง ตัวนี้ Airbag เอ บี เอส ทุกอย่างมีครบนะคะ เครื่องเสียงดีมาก เครื่องเสียงมีลำโพงถึง สิบสาม ตัว รอบทิศทางนะคะ จะเป็นเครื่องเสียงของเขาลำโพง สิบสาม ตัวเลย เครื่องเสียงตัวนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นต่างๆของเขานะคะ ดูนี้ก่อน อืม เก๊ะนะคะ ใส่ของ <laughs> อย่างนี้ได้หมด อ่ะ เบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะสี black นะคะ สีดำนะคะ เบาะเดิมนะคะ จากป้ายแดงออกมาเลยนะคะ ตะเข็บขาวนะคะ เบาะออกแนวสปอร์ตนะคะ ลองดูในกล้องได้เลย เพราะเวลาเขาออกแนวเนี่ย ถ้าเป็นของตัวเบนซ์ อ่า Mercedes-Benz พวกคูเป้ที่เขาผลิตออกมา เขาจะทำให้มันโฉบเฉี่ยวนะคะ มองไกลๆ มองดีๆ จะมองดูแล้วเหมือนคลื่นนะคะ เพราะมันทำให้ดูโฉบเฉี่ยวในการขับ ข้างในก็เหมือนกัน มองจากกล้องดีๆ เหมือนคลื่นเลยนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราอยากแนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวคอนโซลหน้าแผงนี้ของเขานะคะ คอนโซลหน้าตัวนี้นะคะ ตัวออปชั่นก็จะมีเน ตัวเนนะคะ แล้วก็กล้อง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สล็อตแอร์ของเขาจะมีทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สล็อตนะคะ ห้า สล็อตด้านหน้าของเขาคอนโซลหน้าจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สล็อต แล้วก็ซ้ายขวาก็เป็นทั้งหมด ห้า สล็อตแอร์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวระบบกดระบบ พวกแอร์พวกนี้นะคะ คุมเสียงด้วยแอร์พวกตัวนี้นะคะ อ่า เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นแผงพวกแบบ Kevlar นะ สวยเงามากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น touch touchpad นะคะ ตัวระบบพวกกดปุ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็น touchpad นะคะ ตัวระบบกดปุ่มอะไรพวกนี้ นี่ เดี๋ยวลองกดดู นะ ออปชั่นทุกอย่างใช้ได้หมดอย่าลืมนะคะ ลูกค้าสนใจรถดี รถสวยติดต่อที่มะเหมี่ยวดอกถูกได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดูรถมะเหมี่ยวให้เรทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะมะเหมี่ยวดอกถูกนั่นเองนะคะอ่ะมาอันนี้ก็มีนาฬิกาด้วยนะคะ นาฬิกาเป็นโลโก้ของเขาเลยของ Mercedes Benz เลยนะคะ เป็นนาฬิกาของเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะอ่ะมาตัวหน้า Park Sensor ข้างหน้าก็มี Park Sensor ข้างหลังก็จะมีตัว Park Sensor เหมือนกันนะคะ เราก็จะมีปุ่มเปิดปิดให้ตรงนี้ เดี๋ยวมาด้านตรงนี้นิดนึงอ่ามาได้ไหมอ่าเดี๋ยวให้ให้ตากล้องมาด้านนี้นิดนึงเนาะให้ดูอ่านี่นะคะอ่าโดนไหมอ่ะมาปุ่มของเขาก็จะมีปุ่มต่างๆ อันนี้จะถ้าสมมุติเรานั่งอยู่ในรถสามารถที่อำนวยสะดวกความสบายกดตรงนี้ได้ฝาท้ายเปิดตรงนี้นะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มตัว Heads up นะคะ Display Heads up Display นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวปิดกล้องนะคะ เปิดปิดกล้องกดปุ่ม สามร้อยหกสิบ องศาก็คือมองได้เห็นทั้งคันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวก park นะคะ park sensor นะคะ park sensor หน้าหลังนะคะ วิธีพวกบอกพวก park sensor พวกนี้มันก็จะอยู่หน้าหน้าจอด้านด้านมุม เวลาการทำงานด้านหน้าด้านหลัง แต่ตอนนี้กำลังปิดไว้อยู่นะคะอ่ะพวงมาลัยของเขาอ่ะกลับมาที่เดิมไหมที่รักอ่ะเดี๋ยวรอตากล้องนิดนึงนะคะ ตากล้องยังไปที่เดิม อ่ะนะคะ อย่าลืมนะคะคันนี้ที่คุณลูกค้าได้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบนซ์นะคะ Benz C สองห้าศูนย์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว เก้า speed แล้ว C สองห้าศูนย์นะคะ เป็นตัว เก้า speed แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่าลืม เก้า speed นะคะ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ตัวนี้การันตีนะคะ ตัวนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำการันตีโครงสร้าง body รถนะคะแอร์แบ็กทุกอย่างมีครบนะคะ ด้านข้างหน้าซ้ายขวามีครบหมดนะคะแอร์แบ็กนะคะ ปุ่มต่างๆจะอยู่ตรงอ่าพวงมาลัยด้านนี้เนี่ยพวงมาลัยสวยไหมพวงมาลัยตัดขอบท้ายด้านล่างนะคะ อันนี้ ตัดขอบได้สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นโลโก้ของเขาเลยคือเบนซ์เนี่ยเขาจะตัดขอบท้ายด้านล่างนะคะอ่าส่วนปุ่มพวงมาลัยนะคะ สามารถที่จะ control ตรงนี้ได้มีบลูทูธนะคะ สั่งการด้วยเสียงนะคะ ตัวนี้ก็อ่าสามารถที่จะกดตัวคลิกต่างๆ ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะอ่าก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่เราอยากแนะนำเพราะว่าออปชันเขาเยอะมากจริงๆนะคะ เบาะตัวนี้รองรับข้างหลังได้ดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเบาะด้านหลังกันนิดนึงอ่ะ สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น Benz C สองห้าศูนย์ นะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเลื่อนเลยนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท วิธีเข้านะคะสำหรับเบนซ์นะคะคูเป้ คูเป้เข้าอย่างนี้นะคะ อ่ะเกี่ยวนะ <laughs> เกี่ยวไปนะคะ เกี่ยวส้นสูงนิดนึง
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
<laughs> อ่ะ อันนี้เล่นมุกบ้างอ่ะ เนี่ยเข้าเข้าอย่างนี้จริง อ่ะ นี่นะคะ
เรียกที่เรื่องไฟฟ้าด้วยเหรอ
กว้างนะ ใช่ค่ะ เวลาเปิดนะคะว่าขับสมมุติเรานั่งอยู่ตรงนี้ตัวนี้จะไฟฟ้าอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ว่าจะตอนที่เราจะมานั่งข้างหลัง เราสามารถที่จะกดปุ่มเปิดตัวนี้ ด้านข้าง เขาจะเลื่อนไฟฟ้า อ่า โอ้โห กว้าง กว้างมากนะคะ คือที่สำคัญนะ ถ้าข้างหลังเนี่ยส่วนมากอ่าเบนซ์คูเป้เนี่ย โดยทั่วไปปกติเขาก็จะนั่งกันที่มันเป็นสปอร์ตนะ นั่งได้สองคนอยู่แล้ว แต่ว่าข้างหลังเขาก็เอามาแดบเผื่อให้ลูก หรือว่าใครก็ได้ที่ตัวเล็กๆนั่ง หรือว่าเกิดฉุกเฉินอย่างเงี้ยรีบไปรีบไปอยากนั่ง สามสี่ คน สามารถนั่งได้ แต่ถ้าระยะยาวก็อาจจะเมื่อยนิดนึงนะอ่ะเป็นอีกหนึ่งคันนะ แต่ชอบเครื่องเสียงเขาอ่าเบาะยังมีแอร์แบ็กเลยคิดดูดิ นี่ อ่า กดปุ่ม อ่ะปิดเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ก็อันนี้ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าคะไม่ว่าอาชีพนะคะ อาชีพอะไรสามารถที่จะออกได้หมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะค้าขาย หรือทำอาชีพส่วนตัว หรือรับเหมาก็ได้นะคะ เพียงแค่โทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง เท่านั้นนะคะ คันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคันนะ อย่าลืมเลยนะคะ ตอนนี้คันนี้ป้ายแดง สามล้านห้า สามล้านหก ตอนนี้เหลือแค่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สิ่งที่จะได้จากเขาคือสีไมล์น้อยไมล์แค่ หกหมื่น โล ไมล์หกหมื่น โลเท่านั้นค่ะ ไมล์แท้แน่นอนเราการันตีโครงสร้างของบอดี้คันนี้ให้เลยนะคะ บอกดูไลฟ์สดมะเหมี่ยวดอกถูกมาเอาดอกไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขับฟรีไปเลยอีกสามเดือน ขับฟรีสามเดือนนี่คือคุณไม่ต้องผ่อนนะขับไปเลยสามเดือนไม่ต้องผ่อนนะคะอ่าฮะดอกเบี้ยไม่เกิดด้วยนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะที่อยากแนะนำนะ ลูกค้าอยากเห็นวิดีโอคอลอีกรอบนึง หรืออยากเห็นไลฟ์สดอีกรอบโทรเข้ามาส่วนตัว ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะไลฟ์สดคันนี้ให้ดูอีกหนึ่งรอบ แล้วจะแจ้งออปชั่นต่างๆให้ดูอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าออปชั่นมันเยอะมากนะคะ คันนี้สิ่งที่คุณจะได้นะคะ ปีใหม่ปี สองพันสิบแปด ซี สองห้าศูนย์ ปี สองพันสิบแปด ไมล์หกหมื่นโล หลังคาสลูปไปเลยนะคะ หลังคาเปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้หลังคาสลูปด้วยนะคะ เน้นย้ำนะคะ ไมล์หกหมื่นโล หลังคาสลูป หาไม่ไม่ได้แล้วจริงๆ หาไม่ได้เลยนะคะ จริงๆนะคะ สนใจติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูกได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะนะวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ